สวัสดีนะครับผมพี่น้องวันนี้ มาพบกับ ช่องเอสายหลงครับ วันนี้จะพามา รีวิว ความคืบหน้า ของ เจ้า honda ชาลีนะครับ มากับสายฝนเลยพี่น้อง ฝนกระตกพี่น้องเอ้ยฝนปล่อยๆ ครับ วันนี้มาครับ เจ้าชาลีนะครับผมนี่ นะครับ คือมาอัปเดตเข้าเห็นยังไปเนี่ยนะครับ เขาก็จะได้ใส่ บังโคลนหลังไหมนะครับผมนะครับตัวเก่ามันแตกนะครับ จนข้างหลังมันแตกตัวเก่านะครับ แล้วก็มีกันตกอันนี้ไหมครับอันนี้ซื้อมือสองมาครับ นะครับ เดิมๆเรื่อยๆครับ ค่อยๆนักเล่นไปเรื่อยๆครับนะครับแล้วก็มีบังล่มชาลี่ครับผม อันนี้ บังโคลนหนาครับวิบากหน่อยนะครับ เป็นปกติหูไฟอยู่นี่นะครับเดี๋ยวยกไฟขึ้นหน่อยครับเพราะว่ามันติดนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มเบรกครับผมครับ ปั๊มเบรกคานดำนะครับผมนี่ มีแบบ กลิ้งกลิ้งกลิ้งนะครับ <laughs> ของแต่งกับผมมีอย่างไรครับเพราะนี่มีอย่างไร แล้วก็นี่ครับผม เปลี่ยน ชุดขบูใหม่นะครับ เป็นขบูวีบนะครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ ตัวนี้ก็สี ค่อยๆไปเรื่อยๆครับอันนี้โชคกับโชคไม่ได้ครับอันนี้เป็นโชค125ปี2023นะครับ อันนี้ได้ขอออกจากเว็บ ของผมเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวสีเฮ็ดให้แบบ เครื่องมัน เงียบๆก่อนนะครับ ขี่ให้มันขี่ดีซะก่อนนะครับ ให้ขี่ดีให้บ่ดับซะก่อนอันนี้ยังมีแบบวอดๆอยู่ครับน้ำมันบ่ค่อยลงนะครับ นะอันนี้คือเฮ็ดผ่านมือผมเองนะครับ บ่ได้เข้าร้าน นะครับ ความรู้แบบมุมๆป่าๆนะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับนะ ค่อยๆเรื่อยๆครับแผนผมก็สิ คันเครื่องดีแล้วนะครับก็สิเฮ็ดเก็บโครงเก็บเครื่องเฮ็ดทรงเฮ็ดสีแข่งนะครับ แล้วก็ ต่อมายกเครื่องลงแล้วก็สิเอาโครง ไปเฮ็ดสีก่อนนะครับ สีนี้บ่แน่ใจว่าสิเฮ็ดเองหรือสิเอาไป เขาร้านนะครับ เบิ่งอีกรอบนึงครับตามงบนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เฮ็ดเครื่องเฮ็ดโครงนะครับแต่ว่าล้อนี่สิเอาลงเป็น ล้อเอ็มครับหน้าหลังครับเป็นล้อเอ็มนะครับ คือปีนี้ก็น่าจะได้เปลี่ยนใหม่อยู่ครับนะครับ อันนี้คือซื้อมาใส่ พังๆ <laughs> ตัวทีมันมามันเป็นของอัน ของมันนะครับ เขาใส่อันนั้นมา มันขูด เฟรมขูดไอ้โค้งมันหมดแล้วนะครับ ก็เลยแบบว่าเอ้าไหนๆก็ จัดซะนะครับ เฮ็ดเลย นะครับ สิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปยังเพิ่มเติมเดี๋ยวสิมาเน้นมาหนักให้เบิ่งอีกรอบครับ ว่าได้ใส่อิหยังไปเนี่ยแล้วเฮ็ดหยังเนี่ยแล้วนะครับ ก็สิค่อยๆเติมแต่งไปทีหน่อยนะครับ ของเครื่องก็สิสั่งค่อยๆสั่งทีละอย่างสองอย่างครับ สั่งมาเรื่อยๆนะครับ บ่แล้วง่ายบอกเลยครับคันนี้ นะครับ มาพร้อมสายฝนเลยพี่น้องฝนก็ตกก็อย่า ฝนลินปล่อยๆนี่เห็นที่ราคาฝน <laughs> เห็นป่ะพี่น้อง ฝนลิ้นนะครับ ไป สำนีก่อนนะครับผมฝนลิ้นครับ อัปเดตประมาณนี้ครับผมนะครับ บ่มีหยังมากมายครับ ไปครับผม กราบสวัสดีครับ